หาหน่อไม้สามกอพี่น้องเต็มกระตาบุกลูก มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ หาอยู่สามกอเอง ไปบ่ได้แล้วพี่น้องได้หลายแฮงสวัสดีนะคะ พบกับวิถีคนอำนาจนะคะ คลิปนี้นะคะ วิถีคนอำนาจก็จะพาทุกคนมาหาหน่อไม้นะคะ มื้อนี้มาหาหน่อไม้กันพี่น้อง เข้าป่าหาหน่อไม้นะคะ เพิ่งจะมาได้สองกอพี่น้อง เต็มกระตาแล้ว เพิ่งจะเข้ามาสองกอพี่น้อง ได้เต็มกระตาแล้ว ก็สิเอาเมื่อได้บ่บุ มื้อนี้พามาเข้าป่าหาหน่อไม้นะคะ ได้สองหน่อ สองหน่อ สามหน่อใหญ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาหากอต่อไปเลยพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในห้องนะคะ มันก็หกแน่จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกอต่อไปพี่น้องพี่น้อง กอนี่แบบหลายแห้งพี่น้องฮ่า เฮาก็เอาเฉพาะที่เฮาเอาได้นะคะ พุ่น นนก็สองอันนะคะ ก็สองอัน ตรงพุ่นอีกนะคะ อันมันขึ้นเหี่ยวก็บ่เอาดอกพี่น้อง มันเอาบ่ได้เฮาก็บ่เอานะคะ อยู่ข้างในพุ่นอีกพี่น้อง ตรงนั้นอีกนะคะ นะ เอาได้เฮาก็เอานะคะ เอาบ่ได้ก็บ่เอา ตรงนี้อีกพี่น้อง สามอันนะคะ กอนี่มีอยู่สามอันพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทำการสับมันก่อนนะคะ หน่อนี่แบบใหญ่แล้วก็ขาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทำการสับก่อนนะคะ โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งขาวเลยพี่น้อง ก้อนนี้พี่น้องให้มีอยู่สี่ห้าอันพี่น้อง นี่อันหนึ่งสองอัน หลีอยู่ใต้นี่อีกพี่น้อง แล้วก็อีพูนอีกสองอันนะคะ หาหน่อไม้สามกอเต็มกระตาแล้วพี่น้อง คือสิบ่ได้ไปไกลหรอก เดี๋ยวจะทำการสับก่อนนะคะ สงสัยบ่มีไผมาหาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง สับมือเดียวบ่ถนัดนะคะ เสียมก็บักใหญ่ ไหวคือหยาบแท้ โอ้ยหักคือเก่า พี่พี่น้องก็เก็บออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนสับนะคะ มันสับยากสับมือเดียว นี่พี่น้อง กอเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอันเลยพี่น้อง มันก็สิเต็มกระตาแล้วพี่น้องหาหน่อไม้สามกอเอง รู้สึกว่าสิไปต่อบ่ได้แล้วนะคะ ได้แบบหลายพี่น้อง สงสัยบ่มีคนหา ก็สิกลับเมื่อแล้วพี่น้อง เอาแค่สามกอก็พอ นี่เลยนะคะ หาหน่อไม้สามกอพี่น้อง เต็มกระตาบุกลูก มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งมีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ หาอยู่สามกอเอง ไปบ่ได้แล้วพี่น้องได้หลายแฮง มีแต่อันใหญ่ๆนะคะ หน่อนี่ก็ใหญ่แบบใหญ่เลย โอ้ สิเมื่อแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พามาหาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ หาหน่อไม้สามกอเต็มกระตา ก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง โอ้ทางเมื่อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย